อ๋อมาเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
สาคำมวลสิว่า
อ่า
เบิ่งน้ำน้ำหัวน้ำของ
น้ำยังก็
เราโทษน้ำยันน้ำยันมัน
น้ำยัน
ก็น้ำยันเด้ครับ
น้ำยังก็
น้ำยัน
น้ำขี้เหล้าเหรอวะ
น้ำยังบ่พานะเขาน้ำมันที่เกิด
น้ำเหล่าน้ำเหล่า
น้ำเออ
อันนี้อันนี้มักไว้นะ
อืม
มักไว้เนาะครับเนาะ
มักไว้
คือเหล่าโท่แหละ
ก็เราโทษหลา
โอเคแล้วชิมได้เยอะ
แต่ว่ายังบ่ต้มนะครับ
ยาวหลายยาวหลาย
นี่คือการจะไปต้มต้มเหล่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องละ
เออ
เอาขึ้นมาเบิ่งเลย
ไอซิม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 ได้ได้ได้
อ๋ออ๋อ
มันอันนี้คือเหล่าโท่นะครับ
เราโทษบ้านเฮาละเออรสชาติเป็นไงน้อง
เป็นเท่าไหร่นะ
เป็นไงหวานหรือขม
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
เออนั่นแหละ
มันยังหมัก
อืม
มันยังหมัก
เปรี้ยว
อืม
โอ้ดาจิมีอันมียีสต์มีอันนี้ดีด้วยเนี่ย
ก็ต้องมีแล้วก็ต้องมีแล้ว
ที่เป็นยาดีท็อกดีด้วยเนาะ
อ่ามีพวกเอนไซม์พวกย่อยอาหาร
อันนี้คือมักขั้นแรก
ผักไง
จากมือ
จักมื้อนี่ประมาณ
อ่านมักไว้กะ
เราเฮ็ดเราโค
จะหน่อยกะเฮากันจะผ่าน้ำเอาน้ำผ่า
อืม
กระบองไว้หลายมือเติบ
อ๋อเขาที่อันนี้ยังบ่พา
ขั้นแรกคือการฟัดเป็นจมูกข้าว
อืม
หรือว่าข้าวปลายเอาไปใส่ถังเอามาใส่นี่มีแต่วิตามินเออมาเป็นตัวนั้นตัวนั้นเสร็จอันนี้พาน้ำแล้ว
อ่าน้ำ
ผ่าน้ำแล้ว
อืมของมึงดู
พาน้ำกับบ่พามันรสชาติต่างกันบ่เมื่อกี้ซิมบ่พาน้ำยันมันเมื่อกี้นี่
น้ำน้ำน้ำยันมาครับ
เออเขาเอาน้ำยันในทั้งวันอันนี้คือพาแล้วน้ำที่พาแล้ว
ผ่าแล้ว
อันนี้คือน้ำยันตอนแรกน้ำพาแล้ว
เออ เอารสชาติต่างกันบ่อันนี้สิเข้มข้นกว่าบ่
ตัวนี้ความเปรี้ยวสิหลายกว่าครับ
หลายกว่าอ๋อ
ไอ้บ่กล้ากินหลาย
แต่คือว่ายังวันครบสูตรเลย
มันยังบ่ครบสูตรยังบ่ถึงเหรอ
สูตรเทเอาดูนี่แบบ
อ๋ออ๋อ
แบบตามลำดับตามลำดับ
อ๋อ
คือแบบ
อ๋ออันที่กันแล้วมันอยากให้ไปครบสูตร
อันนี้คือพอเป็นตัวนั้นมาเป็นตัวนี้เนาะมักเป็นตัวนี้
เออ
เริ่มต้น
อ่ามาพาน้ำ
อันนั้นสามเลย
อ๋อให้กันสามต้องกันผ่านกันกัน
ลงต้ม
เออ
เป็นน้ำใสๆสาม
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
อยู่ที่
ผลิตภัณฑ์บาดนี้กันกันแล้วก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องเลยอ๋อใสจริงๆเลย ไปดูอันที่มาร์กเมื่อกี้นะนะ
ได้แล้วหลังบ้าน
ใสติงลิงเลยพร้อมเอาพุทธดำมาซิไปเบิ่งด้วยเนี่ย
โอ้ดมมาได้อยู่ครับ
ดมได้อยู่เนาะ
ดมได้อยู่
อ่านี่
คือ
กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้
เนี่ย
บอไปเบิ่งอันที่มาร์กเมื่อกี้เนี่ยกำลังขึ้นฟองกำลังอืม
สู้เนี่ยพ่อสิขับรถ
<laughs>
ขับรถอยู่มันอยากสู้เนี่ยพ่อ
โซ ซิมโซ
ว่าอยากฮอนท้อง
ไม่เลยครับรสกลิ่นไม่เลยฮะกลิ่น
หอมอยู่ครับหอม
หอมไหมนะ
หอม
คล้ายๆมันเป็นมันเป็นน้ำเทินนะเนาะที่นี่เขาใช้น้ำเทินใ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 นการกั้นกรองน้ำ
เออน้ำเทินเหรอ
ไม่
เทิน
เออ
น้ำกระดิ่งมันบ่แซ่บ มันแซ่บแต่น้ำเทินนี่วะ
เออ แต่แต่แต่
แซ่บกว่า
เออ
น้ำกระดิ่งกับน้ำเทินมันไหลลงน้ำกระดิ่งดิ
แต่ ลงแล้วกัน
เนี่ย
เออ
เออ
เอาเอาเดี๋ยวโซโลเดี๋ยวจะเบิ่งรสชาติอันนี้ก็เป็น
เออ
อืม
ได้ได้
น้ำอมฤต
ได้มันอยู่ทั้งน้ำเทินนี่ก็แซ่บแต่น้ำเทินเนาะ
นะ
เออ
น้ำกระดิ่งก็แซ่บกันดิ
เราก็ดีก็ใช่
น้ำน้ำอมฤตครับน้ำอมฤต
เออเออ
โอ้
เอาลิ้นเองเด้
เออนี่เองนี่เอง
เออลิ้นเอง
น้ำอมฤตน้ำอมฤตเอิ้นว่าน้ำอมฤต
น้ำลิ้นบ่ อืมน้ำบริสุทธิ์นะ
เดี๋ยวจะซิมโซ่
แต่แต่ว่ามันหอมนะ
หอมหอม
หอมเอาดองดมกัน กรรมวิธีการเอส
มันหอม มันมันเข่าเนาะ
ครับกรรมวิธีการเอสอยู่นี่
เออหอมอ่ะ
ครับ
หอมฮะหอมพอๆครับของ
หอม
อะไรเลย
ชัยภูมิชัยภูมินะ
ชัยภูมิเลย
ใช้พุ่มมันหอมอ้อยอันนี้มันหอมเข่าอันนี้
ชัยภูมิ เออ
หอมเข้าอ่ะเนี่ย
อันนั้นมันเขาเฮ็ดจากอ้อย
เฮ็ดจากอ้อย
หอมเข้าหอมตอนแรกว่าสิเอสจะออยอะไรอันนี้เอจะเข้าหรือเอจะออยมานี่มานี่มาไกลมาไกล
ข้าว ข้าว เออ
พี่แจ็คเต่า
เอจะเข้าบ่ เข้านี่เป็นเข้ายัง
เออ
กำลังฟัดอยู่ฮะ
ไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้ถ่ายมาแล้วเออเป็นข้าวปลาย
อ๋อคือเข้าเข้าอันนั้น
เขา
เข้าปลาย
ป่าก็เปลี่ยน
เข้าปลาย
เขาเขาเฮ็ดจากเขาปลายเนี่ยแล้วจมูกข้าวมันอยู่เข้าไปนะครับ
เออ
โอ
คุณประโยชน์
สารอาหาร
้
มันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ประโยชน์เด้แม่น
เนียนอยู่
เออ
ชื่อแล้ว
เข้าปลายนี่ภาษากลางมันว่าจมูกข้าวเห็นไหมครับ
จมูก
ประโยชน์มันอยู่ตรงนั้นเลยเอามาเฮ็ดเหล้า
มีวิวิวิตามินเอาไหมเหรอ
ครับวิตามินมาเฮ็ดเหล้าแต่ว่าแต่
หลวงพ่อกิน กินแบบหอมมาก
เออ
ว่าเขา เขาเอามาไว้กินวิตามิน
เออ
อืม
มันอยู่ตรงนี้มีถ้าเติมวิตามิน
เอา เฮ้ย
เออ
เติม
โอ้
เออ
วิตามิน
เอาน้ำอมฤตน้ำอมฤตน้ำอมฤตอ่ะ
วิตามินอยู่นี่แหละเอาเอาเอาลองเบิ่งดู รสชาติ
ดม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 
ได้แล้ว
อืม
ดมดมดมตั้งแต่น้อยแล้ว
กินอย่างไร
ดมมาแต่หน่อยเลย
ครับผมจะลองจะลองอันนี้น้ำอมฤตน้ำอมฤตนะฮะเพราะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะจุดไฟติดนี่แหละนะ
น้ำมันเออ แม่นบ่
โอ้ยติดติดติด
สี่สิบแล้วนะน่ะสี่สิบแล้วหรือหรือเกินบ่
โอ้เกิน เกินห้าสิบคุณเนาะ ห้าสิบเขามีห้าสิบปลายเลยคือหกสิบเขามีเอ่อปลอดมีปลอดก้อนก้อนที่เอสเอสปั๊บเขาก็จะเอาปลอดมาแสก่อน
วัดปริมาณแอลกอฮอล์บ่
วัดปริมาณแอลกอฮอล์วัดปริมาณว่ามีความเข้มข้นส่ำใดครับถ้าถ้าสูงส่ำพอดีก็ปิดฝาไว้อัดฝาไว้ถ้ายังแอลกอฮอล์ยังสูงอยู่ก็เปิดฝาให้ระบายออก
อ๋อ เออ อืม คือของนะส่งของนะ
มันอยู่โดดจนคล่องละเริ่มรั่ว
มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
เออ
มันเป็นเรื่องเทคนิควิทยาศาสตร์เฮาซึ่งเฮาไปไปกับเบิ่งออกนะ
จักแล้วเขาเรียนวิทยาศาสตร์มาเขาคือบ่เคยเห็น
ฮะเฮ้ย
นี่เลยสายวิทยาศาสตร์โดยตรง
สูจบวิทยาศาสตร์
แสดงว่า
กูกำยังบ่บ่
กูกับเรียนบ่ถึงเรียน
เรียนมาถึงว่ะ
เอาหนึ่งสองสามเฮ้อ
เอา
โอ้ กินแล้วอันนี้คือมันเป็นคล้ายๆว่าส่วนมากคนที่มาซื้อมาซื้ออันนี้น้ำมะลิเนี่ย
อืม
จะมีแต่คนป่วย
อืม
เขามาหอดว่าโอ้ปวดแข้งปวดขาเด้ยางลงมา
เออ เออ
โอ้บ่ไหวบ่ไหว อันเดียวแค่นั้นแหละกึบไปดึบเลย
สุด สุดยอดครับนี่คือ
เออ มดมดเมยมดอย่างเลยอู้
น้ำอมฤตเมืองยมราชครับโอเคครับโอ้
กะปี้กระเป้า